ไปตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตทนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะมาลองสเต็ก
ลุงหยิก
สเต็กลุงหยิกนะครับ
นี่นะครับผม ตั้งอยู่ที่ปตทนะครับ ถนนบำรุงราษฎร์หรือเส้น กกสำโฮง
วันนี้เราจะมาลองกันนะครับว่า จะเป็นยังไง
ไปเราเข้ามาดูนะครับ
เข้าไปดูครับ
นี่นะครับผมบรรยากาศ
นี่นะครับ
นี่นะครับผม
จำนวนหนึ่ง
เล่มหนาหนึ่งเล่ม นี่นะ เบอร์เกอร์ถาด399นะครับ สเต็กถาดก็399เราจะสั่งตัวนี้กันเนาะ
ครับ
ใช่
เราจะสั่งตัวนี้แหละครับ
เบอร์เกอร์ก็น่ากินนะครับ ว่าจะเอา2ชุดดี
โอ้โห ตัวกินไม่หมด
ก็
นี่ครับผม
มันมีอะไรบ้าง
ตัวราคาแพงก็นี่ครับผม อันว่าอะไรเนี่ยโปรโมชั่น899 ซุปเปอร์จัมโบ้ นี่นะครับ หลากหลายเมนู
เยอะครับ
เยอะมาก6989นะครับ นี่นะ
โอ้โหซีโฟ
นี่นะครับผัดมาม่าใช่ไหมที่คุณจะเอานะนี่ครับจะมี กระดาษให้1แผ่นนะครับ ให้เราติ๊ก มีปากกาให้ด้วย ติ๊กว่าเราจะเอาอะไรบ้างตอนนี้ได้
เอามาม่าแล้วก็สลัดป่ะคุณ
สเต็กถาด ลุงหยิกแล้ว
คือสลัดเจ้าของพากันกินดีวะ
หนึ่ง นี่ครับทำน้ำแข็งนะครับบริการตัวเอง แล้วก็อุปกรณ์นะครับ มีถาด แก้ว ช้อนส้อมนะครับ แล้วก็น้ำ นี่คือหยิบแล้วได้เลยนะครับบริการตัวเอง ครับนี่นะครับผม เราก็ได้คนละกระป๋องนะครับ สิงห์เลมอน โคคาโคล่าไม่มีน้ำตาลของคุณ โตโต้นะครับพาเลาะแล้วก็แฟนต้าของมาเทียม แล้วก็ชุดจานครับ ชุดจานคนละจาน
ใส่นี่เลยเนาะ
เราเอา2ถาดก็ได้
สองข้างเลยโอเค
กันมันหล่นเราถือ2คน แล้วก็นี่ มีด 3เล่ม
โอ้
ช้อนส้อม ช้อนส้อม
มีส้ม
ตอนนี้เรามารีวิวตอน5 โมงเย็นนะครับ
5 โมงเป๊ะ
เราประกาศมาว่าไว้ที่
ตัวนี้เป็นเมนูสเต็กอะไรครับ สเต็กถาดใช่ไหมครับ
สเต็กถาดจัมโบ้นะครับ เป็นเซต
ใช่ครับราคา
เซตละ 399 บาท
399นะครับ ตัวนี้ บอดเจมวัดธาตุ จัดครับ เป็นไงบ้างครับบอดเจมวัดธาตุ
อืม หอมอร่อยครับร้อน
ครับผม ในเซ็ตถาด สเต็กถาด399มีอะไรบ้างครับเบาโตแนะนำหน่อย มีเบอร์เกอร์นะครับ แล้วก็อะไรอีก
เจ้านะพูดรายละเอียดผมบ่ค่อยรู้รายละเอียดเลย
แล้วก็สลัดผัก
สลัดผักทอด
ก็เฟรนช์ฟราย
ทอดชุบแป้งทอด แล้วก็ทอดเฟรนช์ฟราย
แล้วก็อันนี้ครับคืออะไร
อันนี้คือน่าจะเป็นทอดปลา
ตัวนี้จะเป็นใน
เออปลา
ปลาแผ่นเนาะชุบ
ยังวะ
ใช่
แป้งทอด
เป็นปลานะครับ เนื้อปลาตัวนี้จะเป็น
อันนี้อะไรครับ
มันเป็นการผสมเลยนะครับ มีทั้ง
ผสมนะครับ
อันนี้อะไรครับ
หมูไก่
ใช่
ไก่ปะ
อ่า
จะมีหมูแล้วก็ไก่นะครับ ตัวนี้จะเป็นไก่ผมเอง ผมเอาไก่
ต้องเต็มวงเต็มคำ
มันชอบใช่ไหมไก่ จับไปเลยโอ้ชิ้นใหญ่โอเค
นี่ครับ นี่ไก่
เอาใส่
สั่งถาดเดียวเนี่ยกินสองคนเนาะ กับลูกนะ
ตัวนี้ไก่นะครับ
อันนี้ว่า
ต้องชิมกันวันซะก่อน
เราตอบคือลำนะฮะเลยบอก
ครับ ส่วนเมนูตัวนี้นะครับ ซุปเปอร์ผัดมาม่าลุงยิกนะครับ
9 บาท
ราคา109 บาทนะครับ อีกตัวหนึ่งอันนี้คืออะไรครับบอโต
ผมติดเมนูสลัดครับผมสลัด
สลัด
ทูน่าไข่กุ้ง
ทูน่าไข่กุ้ง
ใช่
เพียง
ราคา 89 บาท
89 บาท น่ากินมากนะครับ ส่วนตอนนี้พวกเราก็
บอกตัวถ่ายร่วมมาดูถ่ายมาเนี่ย
หม่ำก่อนนะครับ ตอนนี้พวกเราก็รอหม่ำก่อน ตอนนี้ผ่านไปครึ่งทางครับ
กินกินแหละ
มาม่า ผัดมาม่าหมดแล้ว สลัด ยังอยู่ที่เดิมครับ กับทีมงานก็เริ่ม
เหลือ 40%
นิ่งแล้วใช่ไหมครับ
เริ่มแล้วครับตอนนี้
เริ่มแล้วครับ เริ่มจะไม่ไหวแล้วครับ
แน่นแล้ว
บรรยากาศร้านครับ คนเริ่มเยอะ เป็นไงบ้างครับสลัด
อร่อยมากครับสลัด มีไข่กุ้งแล้วก็
ต้องมาลองนะครับถ้าเรา
ทูน่า
แนะนำอีกครั้งหนึ่งครับว่า ถ้าเรามาตอนเย็นๆใช่ไหม โต๊ะจะเต็มใช่ไหมครับ
ใช่ตัวจะเต็ม
ให้มาก่อน5 โมงเย็นเนาะ เหมือนที่เรามา
เวลาเหมาะก็ประมาณ4 โมงกับ5 โมงเวลาเหมาะที่จะมาครับผมเพราะว่าช่วงแดดคนจะไม่เยอะ
ครับผม ครับแต่ร้านนะเปิดบ่าย 3นะครับ
ถ้า อากาศเย็นเนี่ยคนจะเยอะ
แต่ร้านนะเปิดบ่าย 3นะครับ
ดีอยู่นะครับอากาศถ่ายเทที่จอดรถเยอะ
ใช่ครับ ต้องแนะนำครับ นี่ครับผมคำโตๆ พร้อม ตอนนี้เราสามคนก็ สงสัยจะกินไม่หมดนะครับ สงสัยคนได้ห่อกลับบ้าน ให้หมอเจมาท่าครับ ปิดท้ายด้วยเบอร์เกอร์อ่ะ
เบอร์เกอร์ครับ
ใช่
นะ
โอ้โห
มันไม่หลงปาก
พร้อมครับผม
เกือบเบิดมือ
กับสเต็กลุงหยิกมุมได้มุมนี้ได้
ได้ไหมครับ
พร้อมครับ ปิดท้าย คำโตๆ
อื้อหืออื้อหือเฮ้ยมันอีหลีนะฮะโอ้โห
เพื่อช่องครับ เพื่อช่องครับ บ่าวเจมอีทแหลก
เสียงตบมือ สุดยอดครับ
พอ
แนะนำนะครับสำหรับสาขาสกลนครใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
เปิดตั้งแต่กี่โมง
บ่าย 3ถึง 3 ทุ่ม
บ่าย 3ถึง 3 ทุ่มนะครับที่ปั๊มปตท.
พอก็ได้
เออ นี่นะครับคำใหญ่ อ๋อ
สำหรับสลัดทูน่า